สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่างๆทางช่องเรานะคะ หากใครสนใจอยากดูดวงกับแม่หมอสามารถทักมาที่ joy เจ โอ วาย หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง มาได้เลยนะคะ วันนี้หัวข้อของเรา องค์ท่านพญายมราช อยากฝากเตือนเกี่ยวกับดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่รอบตัวของคุณมา ท่านอยากสื่อสารบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ มีกองที่หนึ่งค่ะ กองที่สองค่ะ และกองที่สามค่ะ เลือกกองที่ชอบมาที่สุดหนึ่งกองนะคะ แล้วเราไปพบกับคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ วันนี้หัวข้อของเรา องค์ท่านพญายมราชอยากมาฝากบอกเตือนอะไรเกี่ยวกับวิญญาณรอบตัวเพื่อนๆบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะสำหรับคนกองที่หนึ่ง ท่านอยากมาเตือนอะไรที่เกี่ยวกับข้องเกี่ยวข้องกับวิญญาณหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำหรือสามารถสัมผัสกับอีกมิติหนึ่งได้ ท่านบอกว่าช่วงนี้นะให้คุณอ่ะอ่าเหมือนเตรียมใจเนาะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาพิเศษสำหรับตัวของคุณ คุณอาจจะสามารถสัมผัสกับสิ่งที่ลี้ลับได้ หรือบางครั้งอ่ะคุณก็อาจจะเห็นอะไรที่แบบ อ่าเหมือนไม่ได้เห็นเป็นตัวตนนะคะ แต่อาจจะเห็นแบบ แอบแบบเห็นแบบเบาๆ ภาพอาจจะไม่ชัด แต่ว่ามันจะมาเรื่อยๆ ช่วงนี้มันจะมาเรื่อยๆ คุณจะสัมผัสได้สิ่งที่ มันรู้สึกขนลุกอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่บารมีที่คุณสร้างมาเนาะ มันได้เป็นบารมีที่มันเป็นบารมีเปิด คุณเลยสามารถที่จะสัมผัสกับสิ่งลี้ลับได้ ท่านบอกว่าช่วงนี้ขอให้คุณนะได้ไปสร้างบุญสร้างทาน หรือว่าอุทิศบุญกุศลให้กับสัมภเวสี เพราะว่าคุณคุณค่อนข้างที่จะมีจิตที่เมตตา และมีบุญกุศลค่อนข้างเยอะเนาะ ดวงวิญญาณเขาก็มาเพื่อจะมาขอส่วนบุญจากคุณ ท่านบอกว่าช่วงนี้คุณจะโดดเด่นในทางจิตวิญญาณมาก เพราะว่าจะไปที่ไหนคุณก็จะดังมากเลย วิญญาณเห็นคุณปุ๊บนี่เขาจะเหมือนแห่มาหาคุณเลยนะตอนนี้ แต่ว่าคุณก็เป็นคนที่จะว่ากลัวก็กลัวนะ จะว่าไม่กลัวก็ไม่กลัว แต่ก็หากจะเห็นก็ก็ทำใจได้อยู่ แต่ว่าท่านบอกว่าหากคุณน่ะลองตั้งใจปฏิบัติจริงๆอ่ะ คุณจะเห็นได้ชัดมากกว่านี้นะ ท่านบอกว่าการที่คุณน่ะ คิดในเรื่องราวที่คุณได้ไปเจอมาว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่ไหม หรือว่าฉันคิดไปเอง ท่านบอกว่าคุณไม่ต้องคิดมากนะ เพราะสิ่งที่คุณเห็นนะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลก แต่เพราะว่าจิตของคุณนะมันยกระดับแล้ว ทำให้จิตของคุณนะสามารถที่จะสัมผัสกับ มิติลี้ลับ หรือว่าดวงจิตดวงวิญญาณได้ ท่านบอกว่าคุณไม่ต้องไม่ต้องเครียดนะ เพราะตอนนี้คุณเหมือนกำลังคิดลังเลว่าสิ่งที่คุณเจอ มันใช่ไหม หรือว่าคิดไปเอง ท่านบอกว่าให้คุณปล่อยวางนะคะ ท่านบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะ รู้สึกสัมผัสได้ถึงเด็กน้อย หรือว่าบ้านบ้านคุณอาจจะมีกุมารนะ หากบ้านใครอ่ะที่เลี้ยงกุมารอ่ะคุณก็จะสามารถสัมผัสกับเขาได้เยอะขึ้นสามารถเหมือนได้ยินเสียงเขามากระซิบข้างหูหรือว่า เขาอ่ะอาจจะมาทำอะไรให้คุณรับรู้ว่าเขาอ่ะมีตัวตนเขาอยู่ข้างเคียงข้างคุณจริงๆนะแต่หากใครที่ไม่ได้เลี้ยงกุมารอ่ะก็ช่วงนี้อาจจะเป็นดวงวิญญาณเด็กนะคะที่มาขอรอรับส่วนบุญจากคุณเนาะเขาอาจจะอยากไปผุดไปเกิดแต่ว่าบุญกุศลเขาก็ยังไม่มากพอเขาก็อาจจะมาขอบุญกุศลจากคุณก็ขอให้คุณนะคะได้ตั้งจิตอธิษฐานอุทิศบุญกุศลให้กับเขาเนาะเพราะว่าดวงจิตของเด็กอะค่ะเขาน่าสงสารนะเขาเป็นดวงจิตที่บริสุทธิ์บางครั้งเขาก็อาจจะโดนทำแท้งหรือว่าบางครั้งอาจจะหลุดมาคือดวงจิตของคุณนะเป็นดวงจิตที่มีมีความเมตตาค่ะมีความเมตตาคุณสังเกตนะคุณจะเป็นคนที่เด็กชอบเข้ามาเล่นด้วยเพราะว่าคุณนะมีรังสีที่แผ่ออกมาทำให้รู้สึกว่า เด็กเข้าไปใกล้คุณเขาจะรู้สึกว่าเขามีความสุขเขาอบอุ่นเหมือนได้อยู่กับพ่อกับแม่เขาดวงจิตดวงวิญญาณของเด็กๆก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันการที่เขาได้มาขอส่วนบุญจากคุณเขาก็คิดว่าคุณเป็นพ่อเป็นแม่เขาเขาอยากให้คุณนะอุทิศบุญกุศลให้กับเขา ช่วงนี้คุณจะรู้สึก ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะบางครั้งก็ไม่ได้บางครั้งก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนมีใครอยู่ข้างๆบางครั้งอ่ะคุณก็รู้สึกว่าเวลาคุณขับรถเนาะขับรถไปในสถานที่ต่างๆก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมองคุณอยู่ข้างๆคือช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอะไรแปลกๆหรือว่า อาจจะมีการอ่าเวียนหัวหรือเจ็บหัวข้างเดียวอะค่ะบางครั้งก็จะรู้สึกอ่าแน่นหน้าอก หายใจไม่ออกอ่าหายใจไม่ค่อยทั่วท้องก็จะบอกว่าอาการพวกนี้มันเป็นอาการพื้นฐานสำหรับคนที่กำลังจะสัมผัสกับอีกมิติหนึ่งได้แม่หมอก็เคยเป็นค่ะ เคยเป็นแบบถึงขั้นที่ว่า เราเหมือนหายใจไม่ออก แล้วเราก็สามารถที่จะสัมผัสกับของพวกนั้นได้บางครั้งอ่ะสิ่งพวกนี้ถามว่ามันดีไหมที่เราสามารถสัมผัสได้แม่หมอคิดว่าดีนะเพราะบางครั้งอ่ะการที่เขาอ่ะมาให้เรารู้สึกขนาดนี้คือเขามาขอความช่วยเหลือจากเรา แม่หมอก็เคยคิดนะว่าตอนที่เขาเป็นคนเขาไม่สร้างบุญกุศลเนาะพอถึงเวลาเป็นดวงวิญญาณก็เหมือนมาขอบุญกุศลจากคนนั้นทีคนนี้ที แต่เราก็เข้าใจอยู่ว่าตอนที่เขาเป็นมนุษย์เขาอาจจะ คิดไม่ได้หรือเขา ไม่ได้มีใครบอกให้เขาว่าต้องสร้างบุญสร้างกุศลเนาะพอเขาเป็นวิญญาณเขาถึงรู้ว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ คนบนโลกมาก แต่ตอนนี้คือเขาตายไปแล้วเขาไม่สามารถที่ทำอะไรได้เราก็ถือว่าเราให้ทานนะคะเราให้ทานให้บุญกุศลกับเขาเพราะว่าดวงจิตดวงวิญญาณน่ะเขาค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่า อาการที่เขาเป็นน่ะคือถ้าเกิดเขาตายก่อนกำหนดอะค่ะ อ่าเขาก็ต้องติดอยู่ในภพภูมิของวิญญาณอีกนานเลยค่ะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกที่หิวข้าว มีความรู้สึกรักเหมือนตอนที่เป็นมนุษย์อะค่ะ แต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เขาไม่สามารถที่จะไปซื้ออาหารในตลาดมากินได้ เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนตอนที่เขาเป็นมนุษย์อีกแล้ว อ่า พวกเรานะคะ เป็นคนที่มีจิตที่เมตตา เราสร้างบุญสร้างกุศล เราก็เผื่อแผ่ให้กับพวกเขาเนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวว่าบุญเราจะหมดนะ ยิ่งเราให้เราก็ยิ่งได้รับนะคะ อ่า เดี๋ยวเปิดต่อนะคะ ท่านบอกอะไรเพิ่มอีก ท่านบอกว่าช่วงนี้อาการคุณน่ะอาจจะไม่ค่อยปกติ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่า อืม คุณจะรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณจะรู้สึกเหมือน วิววิว จะมีอาการเหมือนใจเต้นแรงๆ บางครั้งหัวใจก็แผ่วๆ บางครั้งก็ เหมือนมึนๆค่ะ มึนๆ เวลาคุณนอนหลับไปเนี่ย อ่า วินาทีตอนที่คุณกำลังจะหลับแต่ยังไม่หลับนะคะ เป็นก้ำกึ่งแบบหลับครึ่งหนึ่งไม่หลับครึ่งหนึ่งเนี่ย ช่วงเวลานั้นนะเป็นช่วงเวลาที่จิตของเราอะสงบมากที่สุด คุณจะสามารถ อ่า สัมผัสกับอีกมิติหนึ่งได้ชัดเจน และคุณอาจจะมีอาการที่เห็นภาพใครหลายๆคนที่คุณอาจไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน หรือไม่รู้จักกับเขามาก่อน แต่เขาอะกลับมาโผล่ขึ้นมา คุณจะเห็นในสิ่งที่คุณไม่เคยเห็น สถานที่ที่คุณไม่เคยเห็น คุณก็จะได้เห็น ช่วงนี้ของอาจจะแรงนิดนึงนะ ขอให้คุณ อ่า ทำสมาธิให้เยอะ เพื่อคุณจะได้ควบคุมพลังงานที่เกิดขึ้นในตอนนี้ได้นะคะ ท่านบอกว่าท่านน่ะอยากให้คุณน่ะ ปฏิบัติให้มากกว่านี้ เพราะว่าการเวียนเกิดเวียนตายของคุณน่ะ อ่า คุณอาจจะเกิดมาหลายภพชาติ คุณอาจจะเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่ เป็นดวงจิตวิญญาณเก่าแก่ที่มาเกิดภพภูมิ วนเวียนไปหลายภพหลายชาติเนาะ ท่านบอกว่า หากเจ้าอ่ะต้องการที่จะบรรลุธรรมหรืออยากกลับนิพพานไม่อยากจะเกิดแล้วก็ขอให้คุณน่ะได้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถึงองค์ท่าน บอกให้องค์ท่านว่าตอนนี้คุณน่ะ อ่า ได้มาวนเวียนเกิดตายมากพอแล้ว อยากที่จะกลับบ้านแล้ว ขอให้องค์ท่านน่ะได้ส่งพลังมาให้คุณ ให้คุณน่ะได้ตั้งใจในการปฏิบัติธรรมให้ถึงขั้นที่ว่าคุณไม่ต้องลงมาเกิดอีกแล้ว เพราะว่า ตอนนี้ดวงจิตของคุณเขาเรียกร้องที่เขาเรียกร้องแบบเขาไม่อยากที่จะมาเกิดแล้ว เขามีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มาหลายภพหลายชาติ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาเบื่อมากพอแล้ว ดวงจิตของคุณเขาเรียกร้องที่อยากจะกลับบ้าน อ่า ท่านบอกว่าให้คุณนะ ตั้งจิตนะ ตั้งจิต ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านจะมาช่วยคุณอีกแรงหนึ่ง ช่วงนี้นะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะเจอกัลยาณมิตรที่จะพาคุณไป ในสถานที่แห่งหนึ่ง หรือว่าเป็นวัดก็ได้ค่ะ หรือเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เขาจะพาคุณไปพบกับครูบาอาจารย์ที่ถูกจริตกับคุณ เขาจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน อ่า แม่หมอรู้สึกว่าอีกไม่นานคุณจะเจอคนนั้นนะแล้วคุณจะได้ไปในสถานที่ที่คุณไม่เคยไปคุณจะได้สัมผัสในสิ่งที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน แม่หมอบอกได้แค่นี้แหละขอให้คุณเตรียมใจเลยอ่าเตรียมใจเลยนะเพราะว่า มันเวลานั้นมันใกล้เข้ามาถึงคุณแล้วขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับกองที่หนึ่งนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะหากใครสนใจอยากดูดวงก็สามารถทักไลน์ อ่า เจ โอ วาย หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง มาหาแม่หมอได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะวันนี้หัวข้อของเราองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณอยากส่งสารอะไรมาบอกกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าท่านมีอะไรจะมาบอกมาเตือนคุณหรือเปล่า มีวิญญาณไหนมากวนคุณหรือเปล่าท่านจะมาบอกท่านท่านจะมาบอกให้กับเพื่อนๆนะคะ ท่านบอกว่าโชคนี้ คุณ อ่าการค้าขายของคุณนะช่วงนี้ค่อนข้างที่จะดีท่านบอกว่าคุณนะเคยขอพรจากองค์ท่านท่านบอกว่าตอนนี้ให้แล้วนะพรที่คุณได้ขอท่านนะคะท่านบอกว่าพรที่คุณขอท่านมาได้มาสักพักละแต่ว่าท่านยังไม่ได้อ่า ส่งให้ถึงคุณแต่ตอนนี้ท่านส่งถึงคุณแล้วนะท่านบอกว่าขอให้คุณนะอยู่ในตั้งอยู่ในศีลในธรรมให้ปฏิบัติดีคิดดีทำดีพูดดีคุณก็จะประสบความสำเร็จการงานการเงินคุณก็เจริญก้าวหน้านะคะ ท่านบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงนาอ่าเป็นช่วงเวลาที่บุญบารมีที่คุณได้สร้างสมมาได้อ่าวนวนมาคบกันอีกรอบหนึ่งทำให้คุณน่ะ อ่าช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมักประสบความสำเร็จ ท่านบอกว่าช่วงนี้ให้คุณอยู่ในศีลในธรรมให้มากที่สุดเพราะว่ามันจะส่งเสริมให้คุณน่ะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้ดวงของคุณเปิดนะแม่หมอรู้สึกว่าดวงของคุณเปิดนี่ไงเทวดามา confirm เลยนะเพื่อนๆเทวดามา confirm เลยว่าคุณอะ กำลัง จะปัง ตอนช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของคุณตอนนี้เหมือนน้ำน้ำมันไหลเชี่ยวมากเลยสึนามิกำลังจะมาสึนามิเงินทองนะสึนามิกำลังจะมาแม่หมออยากให้คุณอ่ะอ่าตั้งรับให้ดีนะ บางครั้งคุณอาจจะถ้าเกิดคุณขายออนไลน์อยู่คุณอาจจะแบบมีลูกค้ามาถล่มทลายคุณอาจจะขายออนไลน์ดีมากจนแบบ งงไปเลยแบบไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนเลยนะช่วงนี้แม่หมอรู้สึกว่าท่านอยากให้คุณน่ะได้ตั้งจิตอธิษฐานนะว่าหากคุณได้เงินประมาณนี้ประมาณนี้คุณจะขอไปบวช อ่าการที่คุณจะไปบวชครั้งนี้นะจะทำให้ดวงคุณน่ะยิ่งเปิดยิ่งปังคุณทำอะไรนะทั้งปีนี้เนี่ยนะคุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องเลยนะ ท่านบอกว่าช่วงนี้ให้คุณระวังคนรอบข้างนะคะอาจจะเป็นบริวารก็ได้อาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้ให้ระวังพวกเขาหน่อยเพราะว่าบางครั้งการที่คุณนะประสบความสำเร็จเนาะคุณมีเงินมีทอง ก็ อาจจะมีใครบางคนที่เขารู้สึกอืมอยากมาหาผลประโยชน์จากตัวของคุณท่านบอกว่าช่วงนี้จะดูคนก็ให้ดูนานๆหน่อยอย่าเพิ่งอ่า ด่วนคิดว่าเขาเป็นคนดีนะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะการเงินการงานค่อนข้างจะดีเนาะให้ระวังเกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะ ท่านบอกว่าช่วงนี้ คือแม่หมอรู้สึกว่ากองที่สองคุณเป็นช่วงเวลาที่โชคดีของคุณมากเลยนะ ช่วงช่วงนี้ เทวดาท่านอะมาอวยพรให้คุณ บุญบารมีที่คุณสร้างมาตอนนี้มันถึงคราวที่คุณต้องได้รับแล้วตอนนี้มันเหมือนเปิดฟ้าเปิดดินคุณจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปทั้งหมดเลยช่วงนี้การเงินการงานคุณค่อนข้างที่จะดีแต่ขอให้ระวังเกี่ยวกับบุคคลนะคะมือที่สาม คนที่คุณไม่คาดคิดหรือว่าเป็นคนที่ใน ในที่ทำงานให้คุณระวังเขามากขึ้นนะคะ ท่านบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาอันเร่งด่วนมากมันเป็นช่วงเวลาอันเร่งด่วนที่ คุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งหากคุณมีบริษัทหรือว่ามีธุรกิจคุณแล้ว หากคุณจะอยากอยากอยากที่จะทำอีกบริษัทหนึ่งหรืออยากทำกิจการอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ขอให้รีบทำเพราะตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญคุณจะทำอะไรก็มันจะสำเร็จหมดเลยค่ะมันจะสำเร็จหมดเลยแต่ขอให้คุณนะมีคุณธรรมอยู่ในใจองค์ท่านน่ะจะชอบคนที่มีสัจจะมีวาจาที่ไพเราะไม่ว่าคนไม่ด่าคน อ่าท่านบอกว่าท่านน่ะอยากให้คุณน่ะเป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่ไม่ถือตัวค่ะท่านบอกว่าหากคุณเป็นคนที่ไม่ถือตัวนะ คุณน่ะจะได้บริวารดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณท่านบอกว่าทุกทุกวันนี้ที่ท่านได้เห็นคุณน่ะท่านบอกว่าตอนนี้คุณก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าก็ยังติดปัญหาอะไรหลายอย่างเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่ถ้าหงุดหงิดเนาะอาจจะมีอารมณ์ขึ้นเร็วนิดนึงท่านบอกว่าควบคุมอารมณ์นิดนึงนะคะ ไปสุดท้ายนะคะ ท่านบอกว่าช่วงนี้ อ่าพลังของคุณอะค่อนข้างที่ดีคือกลุ่มสองเนี้ยแม่หมอแบบรู้สึกว่าแม่หมอรับพลังที่ดีมากเลยอะ เป็นเรื่องของทางโลกของคุณคือมันมันดีมาก มันมันโฟล์มาก ใบสุดท้ายอะได้ใบ ธาตุน้ำบริสุทธิ์อะไพ่ใบนี้มันเกี่ยวกับ ทุกอย่างอะมันคือความบริสุทธิ์ก็คือความที่ว่า คุณจะทำอะไรอะมันจะดีไปทุกอย่างเลยค่ะมันจะดีไปทุกอย่างช่วงนี้นะแม่หมออยากให้คุณลองไปปล่อยปลาดูนะหากคุณไปปล่อยปลาเนี่ยตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องจิตใจอะค่ะ บางครั้งจิตใจของคุณก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวที่ต้องคิดเยอะแยะเนาะบางครั้งก็ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหากคุณได้ไปปล่อยปลานะคะจิตใจคุณจะดีขึ้นคุณจะสบายใจขึ้นทำอะไรก็จะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ ยังไงกองที่สองก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะวันนี้หัวข้อของเราองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณอยากฝากสารอะไรมาบอกให้กับเพื่อนๆบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะ สำหรับคุณกองที่สามนะคะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง อ่า กองที่สาม หากใครที่มีคู่รักอยู่แล้ว คู่ของคุณก็จะพารวย พากันเข้าวัดเข้าวาทำบุญ แต่หากคนไหนที่ยังไม่เจอเนื้อคู่ เดี๋ยวคุณจะเจอเนื้อคู่ค่ะ คู่คนนี้จะเป็นคู่บุญคู่บารมี เขาจะพาคุณน่ะไปในทิศทางที่ถูกต้อง หากคุณน่ะเป็นคน อ่า อยู่บน อ่า เป็นคนที่อยู่ในโลกมนุษย์ที่แบบเป็นมนุษย์จริงๆ อ่า เขาอะจะพาคุณเข้าไปในศีลในธรรมค่ะ เขาจะเป็นคู่บุญที่พาคุณน่ะไปในทางที่ดี อ่า ท่านบอกว่าช่วงนี้อยากให้คุณน่ะทำบุญเกี่ยวกับเด็กเนาะ เพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่ามีเด็กๆอะติดตามคุณ เขาอยากขอส่วนบุญจากคุณ อ่า แม่หมอรู้สึกว่าบางดวงจิตเหมือนเขาจะเป็นญาติพี่น้องของคุณด้วยนะ เป็นเด็กที่เป็นญาติพี่น้องที่เขาเสียชีวิตไปอะค่ะ เขาอยากสื่อสารบอกให้คุณว่าเขาอะ อ่า เขายังไม่ได้ไปไหนนะ เขายังอยู่ที่เดิมอยู่กับแม่เขา เขาบอกว่าเขาอะเห็นคุณ เขาอะ อ่า สัมผัสความรู้สึกอบอุ่นจากคุณได้ เขาชอบมาเล่นอยู่กับคุณบ่อยๆนะคะ คุณจะรู้สึกเหมือน อ่า บางครั้งอ่ะอาจจะมีของในบ้านที่แตกอะค่ะ แตกโดยที่ไม่รู้ว่ามันแตกได้ยังไง เพราะว่าอาจจะ เอ่อ ไม่ ไม่ได้เปิดหน้าต่าง ไม่มีลม ไม่มีสัตว์อะไรมา แต่ว่าทำไมของมันแตก อ่า เขาเป็นเด็กกำลัง กำลังวัยซนนะคะ อ่า ท่านบอกว่าให้คุณนะคะ ลองอุทิศบุญกุศลให้กับเขานะ ว่าเขาอ่ะ อ่า อยู่ในอีกมิติหนึ่งก็ถามว่าลำบากเยอะไหม ก็ไม่ลำบากเยอะเท่าไหร่ แต่เขาอ่ะเป็นเด็กที่มีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับคุณมา ท่านอยากให้คุณน่ะได้อุทิศบุญกุศลให้กับเขา และช่วงนี้เนาะ กล่องที่สาม คุณอาจจะมีความโชคดีเนาะ อาจจะ อาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดี หรือว่าคุณช่วงนี้อาจจะมีโชคใน อ่า ในการเสี่ยงโชคเนาะ คุณอาจจะ ลองซื้อเลขบ้านดูนะ เลขบ้านหรือเลขบัตรประชาชนดูนะ อาจจะเป็นเลขนำโชคของคุณนะคะ ท่านบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาที่คุณเจอมาปัญหาที่เจอมาตอนนี้มันคลี่คลายไปหมดแล้วเนาะ ช่วงนี้อะไรอะไรก็ดีขึ้น คุณก็รู้สึกสด สดใส อ่า สดชื่น อ่า ตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่ะ อยากจะไปเที่ยวนะ ตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณเจออะไรมาได้สักพักละ ตอนนี้คุณกำลังตั้งโปรแกรมว่าอยากจะไปเที่ยว หากคนที่คุณยังไม่มีคู่นะ คุณอาจจะไปเจอคู่ของคุณในสถานที่ที่คุณจะไปเที่ยวก็ได้นะ อ่าคุณอาจจะ อาจจะเครียดในเก็บเกี่ยวกับหนี้สินเนาะเป็นภาระที่เป็นของครอบครัว ที่แม่ผอที่แม่หมอรู้สึกนะอาจจะเป็นหนี้สินที่ไม่ใช่คุณเป็นคนสร้างแต่ว่าเป็นของในครอบครัว อ่าท่านบอกว่าให้คุณนะ องค์อ่า หากคุณได้ไปท่องเที่ยวเนาะไปวัด อยากให้คุณอะไปขอที่พระประธานนะคะไปขอพรองค์ท่านที่พระประธานว่าเนี่ยค่ะมีปัญหาเรื่องหนี้สินอยากขอให้องค์ท่านได้ช่วยเนาะเพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่าท่านจะประทานพรให้กับคุณนะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเรื่องหนี้สินนะคะ อืมเรื่องราวเดิมๆที่คุณเจอมาตอนนี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าเรื่องราวต่างๆที่คุณเจอมาที่หนักๆอ่ะตอนนี้ก็เบาลงไปเยอะละช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพักผ่อนเนาะพักผ่อนอ่าให้อิสระกับตัวเองไปท่องเที่ยวไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะแม่หมออยากให้คุณอะเที่ยวอย่างมีความสุขอยากกินอะไรก็กิน อยากเที่ยวไหนก็ไปนะคะเพราะว่าคนเราเนาะไม่รู้ว่าเราจะต้องจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่อะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแม่หมอก็อยากให้เพื่อนกองที่สามนะทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีความสุขเพราะว่าการที่เรามีความสุขอ่ะมันก็จะได้เราก็จะได้รับพลังดีๆที่อ่าส่งผ่านในชีวิตของเราเนาะ ใบสุดท้ายนะคะ อ่าได้ใบเหมือนกองที่สองเลยนะ อ่าหลังจากนี้ไปอ่ะท่านบอกว่าชีวิตของคุณน่ะจะดีขึ้นปัญหาที่เจอก็จะจะเบาขึ้น อ่า แม่หมอรู้สึกว่าเด็กคนนี้เขาอาจจะมีบุญสัมพันธ์เกี่ยวกับคุณมา แม่หมอรู้สึกว่าเขาอาจจะรอมาเกิดเป็นลูกคุณก็ได้นะ เขาอะเหมือนติดคุณแจเลยนะแบบ เขาอะเหมือนชอบคุณมากและเขาก็ต้องตั้งใจว่า หากคุณได้มีคู่เขาอยากเกิดมาเป็นลูกของคุณ เขาบอกว่าคุณอะเป็นคนที่ใจดีมีเมตตาหากเขาได้เกิดเป็นลูกของคุณอะเขาคงจะมีความสุขมาก อ่าที่แม่หมอรับพลังได้นะ อ่า เขาบอกว่าการที่เขาอะไม่ได้ไปที่ไหนแล้วยังติดอยู่กับคุณอยู่ก็เพราะว่าเขาอะ มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวของคุณ เขาบอกว่าวาจาของคุณอะเป็นวาจาทรัพย์เขาบอกว่าหากคุณอะพูดให้เยอะขึ้นมันจะมันจะดึงดูดให้ทรัพย์ไหลเข้ามาหาคุณอ่าเด็กน้อยคนนี้เป็นคนบอกแม่หมอเองนะเขาบอกว่าคุณอะมีวาจาแห่งทรัพย์หากคุณพูดเยอะขึ้นอะมันจะทำให้คุณอะเรื่องการเงินการทองอะ อ่ามันลื่นไหล มันจะเป็นไปในทางที่ที่ดี หากคนที่เป็นเซลล์นะแบบ perfect เลยอะแม่หมอจะบอกว่า perfect เลยเพราะว่า มันเกี่ยวกับวาจาเนาะแต่หากค้าขายก็เกี่ยวกับวาจาก็ได้อยู่นะคะขายออนไลน์ก็ได้อยู่ อ่ายิ่งคุณพูดเยอะแค่ไหนคุณก็จะได้ทรัพย์มากแค่นั้นนะคะ ยังไงกองที่สามนะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะหากใครสนใจอยากดูดวงก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี เจ โอ วาย เจ็ด อ่า เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เข้ามาหาแม่หมอได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ